What we do here is go back, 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 back.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ madammouth นะคะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปรีวิวนะคะ madammouth รีวิวนั่นเอง หลายๆคนเรียกร้องเข้ามาว่า เฮ้ย madammouth หนูอยากได้คลิปรีวิวแป้งดินน้ำมันว่ะอะไรอย่างงี้ เนี่ยเห็นไหม <laughs> เพื่อเธอเลยนะ ฉันก็ต้องไปสรรหามาเธอ แต่ฉันหาได้มาแค่สองอัน จริงๆอ่ะแป้งดินน้ำมันเนี่ยมันมีต้นกำเนิดมาจากเกาหลีนะคะ แล้วก็รู้สึกจะเป็นแบรนด์เวอร์เวอร์สองสองมั้งเข้ามาก่อน แล้วก็มามี Ver แปดแปด แล้วก็มี Ver เก้าเก้าอีกเว้ย <laughs> มีหลายอันนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้จะมีแบรนด์ไทยนะคะ เป็นแป้งดินน้ำมันเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ Ver ศูนย์ศูนย์นะ <laughs> อันนี้เป็น ViRGO นะคะ ซึ่ง madammouth จะเอาสองตัวนี้มา battle กันให้ดูว่าระหว่างแป้งดินน้ำมัน Ver แปดแปด สัญชาติเกาหลีกับแป้งดินน้ำมัน ViRGO สัญชาติไทยนะคะ ทั้งสองอันนี้เมื่อมา battle กันแล้วจะเป็นยังไงตามมาดูกันเลยค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ในวันนี้นะทั้งสองตัวนะจะเป็นยังไงกันบ้าง เริ่มที่ Ver แปดแปด นะคะ กล่องสีส้มๆแบบนี้ ใครๆอาจจะแบบว่าเฮ้ยเห็นมาหลายคนแล้วล่ะ madammouth ว่าบล็อกเกอร์หลายคนรีวิวนะตัวเนี้ย คือไอ้ฉันไม่มั่นใจอ่ะก็เลยต้องซื้อมาแล้วใช้ก่อนงี้ <laughs> แล้วค่อยมาบอกเว้ยเพราะว่าเพราะว่าตัวเองแบบเฮ้ยฉันไม่ได้ฉันไม่ได้ขาวใสเกาหลีเหมือนเขาเนาะเออก็ต้องลองใช้กันก่อนนะคะอ่ะตัวนี้เนี่ยคือ Ver แปดแปด นะคะ Bounce Up Pact ครับ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ตัวตลับของมันเนาะตลับของมันเนี่ยคือน้ำหนักจะค่อนข้างหนักมือหน่อยนะ แล้วก็เปิดเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่เป็นกระจกอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัวแป้งอยู่ตรงกลาง ซึ่งแล้วก็ตัวพัฟอยู่ข้างใต้นะ มันข้อดีของมันนะสำหรับ madammouth คือมันแยกพัฟแล้วแยกแป้งออกจากกัน แล้วบ้านเราอะร้อนใช่ป่ะ เวลาเราเติมแป้งอะบางทีพัฟเราจะชื้น แล้วถ้าเกิดใส่มันไม่มีช่องเก็บพัฟอย่างเงี้ยเธอ มันจะทำให้แป้งเราอะเสีย เขาเรียกเสียคุณภาพมันเสีย มันชื้นไง แต่ฉันไม่เข้าใจอย่างหนึ่งว่า เฮ้ย ทำไมไม่เจาะรูระบายอากาศมาให้มันนิดนึง <laughs> คือปิดเลยนะคะ ถ้ามีรูระบายอากาศจะดีมากนะ แป้งดินน้ำมันตัวตัวนี้เนี่ยในในคำเคลมของมันนะคะ ซึ่งมาดามเราต้องไปหาดูในเน็ตอีกทีหนึ่งเพราะว่าในนี้มันไม่มีภาษาไทยเลยนะคะเขาบอกว่าอย่างแรกเลยคือปกปิดสูงมาก ประมาณว่าเธอมีหนูตายบนหน้ามันก็ปิดให้เธอได้ <laughs> ประมาณนั้นนะคะ อย่างที่สองคือกันน้ำคุมมันแล้วก็กันแดดนะคะ เนียนกริบถึงแม้ว่าเธอจะมีเหงื่อไหลใครย้อย เธอก็สามารถแบบว่าปาดปาดอีกครั้งแล้วกลับมากริบได้ นั่นอย่างนั้นเลยนะคะ มาตัวที่สองเลยก็คือ ViRGO นะคะ ViRGO นี่เป็นของแบรนด์คนไทยนะคะ ก็ตลับเป็นอย่างนี้ นะคะ ViRGO เนี่ยจะมีความพิเศษอยู่หน่อยนึงคือไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีพาราเบนลูกสาวถามในใจพาราเบนคืออะไรวะคุณแม่ พาราเบนมันเป็นสารสังเคราะห์เธอไอ้พาราเบนเนี่ยเราจริงๆฉันว่าเธอต้องสัมผัสมันอยู่ทุกวันนะคะคือสารสังเคราะห์เคมีอย่างหนึ่งที่เขาจะใส่เข้าไปในเครื่องสำอางไม่ให้มันขึ้นราเว้ยแล้วให้มันคงรูปไว้อย่างนี้ส่วนใหญ่มันจะมีใส่หมดแหละเธอตั้งแต่ในเครื่องสำอางทั่วไปที่เราใช้ตั้งแต่แบรนด์ตลาดจนถึงแบรนด์เคาน์เตอร์แบรนด์เลยยังมีนะบางทีอะในยาสระผมครีมโกนหนวดมูสเจลอะไรอย่างเงี้ยคือมันกันขึ้นราไงฉะนั้นพวกเนี้ยมันก็จะแบบว่าใส่อยู่ในผลิตภัณฑ์ที่เราใช้อยู่ทุกวันฉะนั้น หลายๆคนก็เลยจะแบบว่าหลีกเลี่ยงการใช้เครื่องสำอางหรือแบบผลิตภัณฑ์ที่มีพาราเบนมันจะมีคำว่า paraben free เหมือนอย่างเงี้ย นะคะอ่ะซึ่งตัว ViRGO คือเครื่องสำอางชนิดนั้นคือไม่มีพาราเบนนะคะก็คือสารกันเชื้อรานั่นเองแล้วก็ไม่มีน้ำหอมแอลกอฮอล์ซึ่งสองทั้งน้ำหอมน้ำหอม madammouth ก็เฉยๆนะแต่แอลกอฮอล์เนี่ยดิฉันดิฉันปลื้มมากเพราะว่าดิฉันหน้าแบบเฮ้ยเป็นคนแบบว่าปากตลาดแต่หน้าคุณหนูอะ ผิวคุณหนูมากแพ้นู่นนี่นั่นเยอะแยะนะคะจริงๆไม่ใช่อะไรเมื่อก่อนเคยแบบหลงไปใช้ครีมมีสเตียรอยด์เธอหน้าก็เลยแพ้ง่ายแอลกอฮอล์ก็แพ้เว้ยเออ ViRGO ตัวตัวแพ็กเกจเป็นอย่างนี้นะคะเปิดมามันจะมาอย่างนี้เว้ย นะคะ อ่ะเรามาดู packaging packaging เนี่ยเป็นตลับแบบนี้นะคะ เปิดดูข้างใน มีกระจกมาให้เหมือนกันนะคะแล้วก็มีตรงนี้เป็นแป้งแล้วก็เป็น ฟองน้ำซึ่งหนากว่า Ver แปดแปดนิดนึงเฮ้ยเฮ้ยเธอฉันใช้จริงๆเธออย่าว่าฉันนะคือมันมันไม่สะอาดหรอกเพราะว่าดิฉันแบบว่าปาดมาเต็มที่แล้วมันก็เลยเปื้อนนิดนึงอะ <laughs> แล้วก็ข้างล่างก็เป็น ตัวเก็บพับซึ่งอันนี้ดีงามเพราะว่ามันมีตัว รูระบายอากาศมาให้นะคะซึ่งปกติแล้ว madammouth เวลาใช้แป้งพวกนี้เนี่ยพับจะเปียกชุ่มมากเธอถ้าเกิดไม่มีรูระบายอากาศเนี่ยตัวพับมันจะเป็นตัวที่เก็บสะสมเชื้อโรคแล้วทำให้ดิฉันเป็นสิวค่ะโอเคทีนี้เราก็จะมาดูเนื้อของตัวแป้งกันนะคะว่าตัวแป้งทั้งสองแบรนด์เนี่ยมีอะไรบ้างมาเริ่มที่ Ver แปดแปด ก่อนด้วยความที่ Ver แปดแปด มันมีสองเบอร์ซึ่งมันไม่ได้เขียนมาด้วยเว้ยว่าเบอร์ไหนเป็นเบอร์ไหนฉันก็แบบว่าปาด เราก็ดูความเข้มกันเอาเองแล้วกันนะอ่ะ Ver แปดแปด นะคะเนื้อแป้ง นี้ตลับนี้นะคะเห็นไหมติดมาค่อนข้างเยอะนะคะลองปาดไปหนึ่งฟืด นะคะอ่ะตัวที่สองนะคะ จริงๆสีมันใกล้กันมากเลยอะเธออ่ะปาดแล้วมาเทียบสีกันดูดิ นะคะเอาเต็มเต็มนิ้วเลยเว้ย อืม นะ นี่รู้สึกว่า สีมัน ใกล้เคียงกันมากอะ แต่ว่าในตลับอันนี้เหมือนจะขาวกว่า อันนี้เข้มกว่านะ อ่ะ ผ่านไปเบอร์แปดแปด มาดู ViRGO หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม มาดูกันเลยนะ เนื้อของ ViRGO ครับ ลองปาดดู ติดมาน้อยนะ ก็คือ texture ของมันก็ต้องแข็งกว่านะคะ เอาเบอร์หนึ่งมาก่อน จ้ะดิฉันขออีกครั้งหนึ่ง มันไม่ชัด เนี่ยเบอร์หนึ่ง มาต่ออันที่เบอร์สองครับ ตัวนี้นะคะ เบอร์สอง แล้วก็เบอร์สามของ ViRGO ค่ะ แต่ดิฉันรู้สึกว่าเหมือนเบอร์สามจะอ่อนกว่าเบอร์หนึ่งนะ Ver แปดแปด สองอันนี้ ViRGO สามอัน ViRGO หนึ่ง ViRGO สอง ViRGO สาม Ver แปดแปด ขอเรียกว่า light กับ dark แล้วกันนะ แต่จริงๆไม่ค่อยต่างกันเลยว่ะ อันนี้ light อันนี้ dark ขึ้นมา Ver แปดแปด อ่อน เนื้อค่อนข้างอ่อน แล้วก็ตัวเนื้อแป้งติดมาเยอะ ส่วน ViRGO เนื้อแข็งขึ้นมา แล้วก็เนื้อแป้งติดมาไม่เยอะเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเกิดปาดบนหน้าเนี่ย จะใครจะอยู่ใครจะรอดปลอดภัย มาตามมาดูกันเลยฮะ แล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่เรารอคอยกันแล้วนะคะทุกคนก็คือการโบกหน้านั่นเองเพื่อทดลองทั้งสองสาว สาวเกาหลีและสาวไทยว่าสาวไหนจะอยู่รอดปลอดภัยกว่ากันนะคะ ข้างขวามือของ madammouth Ver แปดแปด และซ้ายมือ ViRGO ค่ะ มาเริ่มกันเลยครับ
Oh yes.
ผลหลังจากที่ปาดนะคะขอเล่าให้ฟังนิดนึงประสบการณ์ขณะที่ปาดแป้งทั้งสองตัว Ver แปดแปด ครับ ViRGO Ver แปดแปด จะรู้สึกว่าเฮ้ยพับอ่ะมันจะติดพับมาเยอะ แล้วพอลงปุ๊บมันคือแบบคือแบบ super duper coverage เลยค่ะ เพราะว่ามันแบบว่าดูเด็ คือกระฉันหายไปเลยแก อืมหายไปเลยและสีผิวฉันก็หายไปด้วย <laughs> ส่วน ViRGO ตัวนี้นะคะ ก็จะติดพับมาน้อยน้อยหน่อยนึง แต่ว่าเฮ้ยมันก็โอเคนะ มันก็แบบว่าดูเนียนดูอะไรอย่างนี้ ซึ่งถ้าเกิดท่านผู้ชมทางบ้านกำลังดูคลิปอยู่นะคะ ก็อาจจะเห็นแล้วว่าความต่างของมันเป็นยังไงนะคะ แต่ด้วยความที่ทั้งสองแบรนด์นี้เขาบอกว่า คุณสมบัติของเขาทั้งคู่ซึ่งมีความคล้ายกันมากคือเขาบอกว่าปกปิดได้สูง แล้วก็ ทำควบคุมมัน แต่ madammouth ไม่น่ามันว่ะ madammouth หน้าแห้ง และกันน้ำ กันน้ำนะคะ ดิฉันเป็นคนที่เหงื่อก๊อกแตกมาก ซึ่งหลายๆคนถ้าเป็นแฟนเพจ Beauty Mouthsy จะรู้อยู่แล้วว่า madammouth เหงื่อก๊อกแตกที่สุดๆนะคะ madammouth ก็จะทาไปอย่างเงี้ยเธอ ไม่ทาคอด้วย เราจะไปลองเราจะไปลองประสิทธิภาพความกันน้ำของเขานะคะ ว่าจะกันได้ดีแค่ไหนอ่ะอีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกเขาบอกว่าถ้าหน้าเปียกนะสามารถสามารถแบบว่าซับซับซับแล้วก็เอาพับเนี่ยแปะแปะแปะแล้วมันก็จะกลับมาเนียนแบบนี้เหมือนเดิม <laughs> แต่ดิฉันไม่เชื่อเว้ยฉันต้องไปลอง ตามมาดูกันเลยว่าหลังจากที่ Ver แปดสิบแปด แล้ว ViRGO นะคะ ถูก madammouth ทดสอบแล้วใครจะอยู่ใครจะไป ถ้าอยากรู้ก็ตามมาเลย
Big
และหลังจาก <laughs> ดิฉันวิ่งแต่หน้าหมู่บ้านจนถึงหลังหมู่บ้านเราเล่นเครื่องเล่นรอบสนามเด็กเล่นนี่แล้วนะคะดิฉันก็ได้เหงื่อมาโอ้ย ตามที่ตั้งใจเอาไว้นะคะเราก็ดูกันว่าทั้งสองข้างยังอยู่ดีมีสุขหรือเปล่านะอ่ะ ข้างนี้ Ver แปดสิบแปด ข้างนี้ ViRGO ค่ะเห็นไหมจะเห็นได้ว่าเฮ้ย มันก็ยังอยู่นะ โอ้ยโอ้ยเข้าตาโอ้ย <laughs> ยังอยู่ดีจะเห็นได้ว่าเฮ้ยเหงื่อมันทะลุแป้งขึ้นมาเห็นปะ แล้วก็สีจากตะกี้เนี้ยที่มันดูแบบลอยลอยๆวอกๆใช่ไหมมันก็เหมือนจะ drop ลงมาคือสีเข้มขึ้นหน่อยหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณสมบัติดูเหงื่อ <laughs> โอ้ย คุณสมบัติที่เขาบอกว่าจะมีเหงื่อมากก็ยังกันน้ำเราสามารถเกลี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้เนี่ยมันจะจริงหรือเปล่านะมา หลังจากที่แบบว่า เอาหน้าอย่างเงี้ยคือปล่อยหน้าวอกๆอย่างเงี้ยวิ่งรอบหมู่บ้านมานะโอเคสำหรับ madammouth นะเริ่มที่ Ver แปดสิบแปดก่อน Ver แปดสิบแปด ด้วยความที่เนื้อเขาอ่อนอะเธอเวลาเราปะลงไปอะรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะหนาหน่อยนึงแต่มันก็ดีนะสำหรับคนที่มีริ้วรอยด่างดำแบบมีจุดด่างดำเข้มๆอะมันปกปิดได้ดีนะ ตัวนี้เหมาะกับใครบ้าง madammouth ขอสรุปเลย เหมาะกับคนผิวขาวเธอแน่นอน เพราะว่าดิฉันพบว่าดิฉันไม่รอดจริงๆค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่านางนางถูกผลิตในประเทศเกาหลีไง แล้วคนเกาหลีคงไม่มีสีผิวแบบสีสวยแทนๆอย่างดิฉันนะคะ <laughs> ก็เลยสร้างมาเฉดสีสำหรับเพื่อคนเกาหลี มันก็เลยแบบว่าถึงแม้ว่าจะ drop ลงมานะ คือมันตอนทาตอนแรกกับตอนนี้มันจะ drop มัน drop ลงมาคือสีมันจะเข้มขึ้นหน่อยนึง แต่มันก็ยังขาวเกินไปสำหรับหน้าดิฉันอยู่ดีอะค่ะเธอ เหมาะกับคนผิวขาว แต่ไม่เหมาะกับคนผิวสองสีอ่าสำหรับการกันน้ำโอเคเลยกันน้ำได้ดีนะคะ ถึงแม้ว่าพอเหงื่อเปียกแล้วแบบเอามือรูดออกเนี่ยมันก็ออกมาไม่เท่าไหร่ พอซับปกปกปิดปิดเข้าไปแล้วก็โอเคนะ ไม่เป็นก้อน แต่ว่ามันจะกลับมาวอกเหมือนเดิมนั่นนั่นเองสิ่งที่ต้องควรระวัง เรามา ViRGO บ้างนะคะ ViRGO ด้วยความที่มันมีสามเฉดนะ แล้วก็มันก็อย่างว่าเนอะมันผลิตในไทย มันก็เลยมีเฉดสีที่ใกล้เคียงกับสีผิวจริง แต่ก็ยังขาวสำหรับดิฉันอยู่ดีนะคะ ใช้ใช้กับเจ้าสาวอะได้นะ ดิฉันคิดว่ามันก็ให้ผลที่น่าภูมิใจเหมือนกันนะคะ เนื้อแป้งบางกว่าของ Ver แปดแปด กันน้ำได้ดีนะปาดออกมาแล้วแบบไม่ติดตามมือมานะ อย่างเงี้ยเห็นปะแล้วก็พอปาดออกมาเสร็จปุ๊บ แล้วแปะเข้าไปใหม่เนี่ยก็สีวอกน้อยกว่า Ver แปดแปดอ่ะ <laughs> ฉะนั้น ViRGO น่าจะน่าจะเหมาะกับคนที่ผิวสองสีกับ madammouth อ่ะ อย่าง madammouth มากกว่า Ver แปดแปด เพราะว่าสีมันเข้มกว่าไง มันมีสามเบอร์นะ อ่ะ สรุปนะคะ สรุปเลยการ battle ในครั้งนี้ระหว่างเบอร์ Ver แปดแปด กับ ViRGO madammouth ให้ ถ้าเกิดมีห้าคะแนนเต็ม madammouth ให้ Ver แปดแปด สาม และให้ ViRGO สี่คะแนนเต็ม สี่คะแนนเต็มห้า อันนี้สามคะแนนเต็มห้าแล้วกันนะคะ เหตุผลก็คือมันขาวมากเธอของ Ver แปดแปด นะ ถึงแม้ว่าเบอร์ที่เข้มที่สุดแล้วก็ยังขาวกว่ากว่าผิวของ madammouth อยู่ดี อย่างที่สองคือของ ViRGO มันมีเฉดสีที่ใกล้เคียงแล้วมันไม่หนาเท่าตัวนี้ ดิฉันก็เลยให้ตัวนี้ ชนะไปค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากให้มาดามมารีวิวอะไรนะ มาดามอย่าลืมมาคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้ได้เลยนะ ว่าอยากให้รีวิวนู่นนี่นั่น มาดามก็จะหามาตามกำลังที่สามารถจะทำได้นะคะ อย่างแป้งดินน้ำมันตัวนี้ก็โอเค madammouth ชอบตัวนี้นะ แล้วก็แต่สำหรับบางคนก็อาจจะเหมาะกับตัวนี้ก็ได้ มันก็ลางเนื้อชอบลางยาเนาะไม่เหมือนกันนะคนที่ต้องการให้ madammouth รีวิวอะไรอย่างอื่นนะคะ ก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้ Subscribe เป็น Family เดียวกันได้ที่ youtube dot com slash beauty mouthsy นะคะติดตามผลงานได้ที่ facebook dot com slash beauty mouthsy แล้วก็อย่าลืมบล็อกของ madammouth ซึ่งตอนนี้ตอนนี้นะคะ madammouth แบบว่าเฮ้ยเก็บข้อมูลต่างๆไว้ในนั้น ดับเบิลยู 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 ดอท beauty mouthsy dot com นั่นเองนะคะ อย่าลืมกิจกรรมตอนสองทุ่มของคืนนี้ด้วย เพราะว่า madammouth จะแตะแจกตัวนี้ฟรีสิบชิ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เข้ามาติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ madammouth ขอลาไปก่อนค่ะ ไปอาบน้ำก่อนไม่ไหวเธอ สวัสดีค่ะ